ครับที่จังหวัดยะลาสถานการณ์ก็หนักหน่วงเหมือนกันนะครับ น้ำท่วมนะฮะ4อำเภอเนี่ยวิกฤตเลยนะครับดูกระแสน้ำสิฮะ
อื้อฮือ
คือมาจากฝนตกหนักในพื้นที่ 23-27 กุมภาพันธ์ครับน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน นะฮะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาครับท่านพิรมนินทยา พร้อมด้วยนายอำเภอรามันครับคุณณัฐกรบุญโรภานะฮะหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคุณวีรวัฒน์ก็ลงพื้นที่หมู่ที่ 4 บ้านสุเปะบือแหน่นะฮะอำเภอรามันยะลา นำถุงยำชีพนะครับน้ำดื่มนะฮะซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากทางอำเภอรามันกับเทศบาลตำบลบาลอครับลุยน้ำท่วมประมาณสักเมตรหนึ่ง
อื้อฮือ
มอบให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับยังไงก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะฮะ
อืม
ซึ่งเหตุการณ์น้ำท่วมนี้ก็ในพื้นที่รอยต่อระหว่างหมู่ที่ 5 หมู่ที่ 3 ตำบลบาลอ บริเวณสะพานเข้าหมู่บ้านถูกกระแสน้ำไหลเชี่ยวตัดขาดไปเลยนะครับ
อืม
ทำให้ประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 3 ประมาณ 60 หลังคาเรือนสัญจรไม่ได้ครับ
โอ้ครับ
เบื้องต้นต้องประสานเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจตชดที่ 44 เทศบาลตำบลบาลอรวมทั้งปภ.ยะลาครับเอาเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์เข้าพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน นอกจากนี้ในพื้นที่หมู่ที่ 5 บ้านสโตอำเภออาซ่อง ตำบลอาซ่องอำเภอรามันยะลานะครับซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับแม่น้ำสายบุรีนั่นแหละ น้ำก็ล้น ไหลเข้าท่วมพื้นที่บริเวณกว้างนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็เอาถุงยังชีพไปมอบให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้าน
อืม
อีกด้านหนึ่ง ท่านผู้ว่าบอกอย่างนี้ครับบอกว่ายะลามีพื้นที่ประสบน้ำท่วมเนี่ย6อำเภอ ซึ่งในพื้นที่อำเภอรามันเป็นพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมมากที่สุด ทั้ง16ตำบล โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลบาลอทางอำเภอรามันทางเทศบาลตำบลบาลอก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ น้ำที่ไหลเข้าท่วมเนี่ยนะครับมาจากฝนตกหนักทั้งนั้นเลยนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โอ้ครับ
พื้นที่ต้นน้ำมาจากจังหวัด นราธิวาส แล้วก็ไหลลงแม่น้ำสายบุรีล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนในอำเภอรามันขยายเป็นวงกว้าง ทางจังหวัดก็สั่งการให้มีการดูแลประชาชนเต็มที่นะครับในการจัดหาอาหารปรุงสุกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อน
อืม
ฟังท่านผู้ว่าหน่อยนะครับ
ตรงนี้เนื่องจากฝนตกหนักหมู่ที่ 4 โดยเฉพาะต้นน้ำที่นราธิวาสตรงนี้อยู่ที่ลุ่มน้ำสายบุรี นะครับเราไม่มีเขื่อนไม่มีตัวชะลอน้ำน้ำจะมาแล้วก็ขึ้นทันทีบางครั้งเมื่อเช้าไม่มีน้ำตอนเย็นน้ำเต็ม นะครับนี้เข้ามาตั้งแต่วันที่24 25ท่านนายอำเภอท่านนายกกำนันผู้ใหญ่บ้านเราช่วยกันเต็มที่และที่สำคัญคือพี่น้องเข้าใจ นะครับทางจังหวัดจะดูแลพี่น้องให้ดีที่สุดนะครับจะมีข้าวกินพี่น้องต้องมีปัจจัยสี่ นะครับมีอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มและก็ที่อยู่อาศัย นะครับซึ่งจะสอดคล้องกันตอนนี้เราระดมเต็มที่
ก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวยะลาชาวนาราธิวาสนะครับทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยะลานะครับได้รายงานพื้นที่ประสบอุทกภัย 6 อำเภอ 43 ตำบล 184 หมู่บ้าน 1 ชุมชนนะครับก็มีอำเภอรามัน 16 ตำบล 75 หมู่บ้านอำเภอเมืองยะลา 13 ตำบล 58 หมู่บ้าน อำเภอยะหา 6 ตำบล 12 หมู่บ้าน อำเภอกรงปีนัง 3 ตำบล 12 หมู่บ้านอำเภอบันนังสตา 3 ตำบล 24 หมู่บ้านอำเภอทานโต 2 ตำบล 3 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณ 18,300 คนมีคนเสียชีวิต 1 คนนะครับในพื้นที่ตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลามีการอพยพเนี่ยประมาณ 14 ครัวเรือน 65 คน บ้านเรือนได้รับความเสียหายบางส่วน 23 หลังนะครับโรงพยาบาลรพสต.1 แห่งโรงเรียน 6 แห่งมัสยิด 2 แห่งวัด 1 แห่งถนน 13 สายความเสียหายเป็นวงกว้างจริงๆนะครับทางจังหวัดก็คงจะได้มีการตอนนี้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าไปก่อน
ค่ะ
นะครับการซ่อมแซมก็หลังจากน้ำท่วมนะ
ครับ
อืม
ฮะ
แหมท่านผู้ว่าบอกเมื่อเช้ายังแห้งอยู่เลย
เออครับ เออ